ในฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีการ return ค่าด้วย ให้เราเขียนฟังก์ชันอ่าลบตัวนี้ทิ้งเลยก็ได้ เอา call number เหมือนเดิมนะ แต่ยังไม่มีการรับค่านะครับ ทีนี้ในฟังก์ชัน call number เนี่ยครูจะ return ตัวเลขนะครับ สมมติว่า return เลขสิบออกไปเนี่ย ปกติถ้าเราต้องการแสดงค่าสิบเนาะเราก็แค่ echo เลขสิบออกมาตอนเรียกฟังก์ชันถูกไหม มันก็จะจบแค่บรรทัดนั้นๆเลย แต่ทีเนี้ยในการ return เนี่ย มันคือการเอาค่าออกมาด้วยนะครับ สมมติว่าฟังก์ชันนี้มันทำอะไรบางอย่าง เช่น ผมหาผลลัพธ์ของอ่า num สิบนะ num สิบนะครับ แล้วก็ num สองเท่ากับยี่สิบแบบนี้ จากนั้นผม return ค่าของ num บวก num สองเนี่ย เกิดอะไรขึ้นตรงหน้าจอถ้าเกิดว่าครูสั่งคำสั่งนี้ออกไป ได้อะไรออกมา เออ มันจะยังไม่ได้อะไร เพราะฟังก์ชันเนี้ย เรายังไม่ได้สั่งให้มัน echo อะไรออกมาเลย อ่า ลอง refresh ดูก็ได้ครับ เห็นไหม ก็จะเป็นค่าเปล่าๆ ทีนี้ถ้าสมมตินะ สมมติครูไม่ return นะครู echo เลย echo ค่านี้ออกมานะ refresh ก็จะได้สามสิบถูกไหมครับทำไมถึงได้สามสิบ เออ เพราะมันบวกกันแล้วมัน echo มา แล้วมันจบตรงนี้เลยถูกไหม แต่ผมไม่ได้ต้องการแบบนี้ ผมต้องการเอาค่าที่มันบวกกันได้เนี่ย บวกกันแล้วได้สามสิบเนี่ย เอามาทำอะไรบางอย่างต่อ ฉะนั้นเมื่อมีการเรียกฟังก์ชัน call number เนี่ย พอมันเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะกำหนดค่าตัวนี้เท่ากับสิบ กำหนดค่า num สองเท่ากับยี่สิบ จากนั้นเอา num กับ num สองมาบวกกันและ return ออกมา return ออกมาที่ไหน มาที่ตรงที่เรียกมันครับ ฉะนั้นถ้าครูสั่ง echo ตรงนี้ echo ตรงนี้นะ ลองกด save ครับ เห็นไหม ก็ได้สามสิบเหมือนกัน เพราะเรียกมาปุ๊บ ถูก return ออกมาใช่ไหมสามสิบถูก return ออกมา ก็มาอยู่ตรงนี้ พอพอผม echo ออกมา มันก็เลยได้สามสิบนั่นเอง งงไหม เปลี่ยนใหม่ ผมเอาลบตัวนี้ทิ้ง แล้วก็ return แค่ เป็นข้อความออกไปนะ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ อ่า มันจะได้คำว่า hello ออกมาทันที เพราะคำว่า hello มันถูก return ออกมาถูกไหม return มาที่ตัวที่เรียกมัน จากนั้นพอมันเจอคำสั่ง echo มันก็เลยแสดงออกมานั่นเอง แต่ทำไมต้องทำ return ล่ะ เพราะเราต้องการเอาค่าที่ได้จากฟังก์ชันเนี่ยไปทำอะไรต่อ ยกตัวอย่างเช่น ผม return เลขสิบออกมานะ สมมติว่าฟังก์ชันนี้มีการ random หาตัวเลข แล้วผมก็ได้เลขสิบออกมา จากนั้นผมเอาตัวเลขสิบเนี่ย มาทำอะไรบางอย่างต่อ เช่นเอามาบวกเลขต่อ ผมก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อว่า call number อ่ะเอาใหม่ เอาเอาแค่ number แล้วกันเนาะ จะได้ สมมติว่าผมตั้งตัวแปรชื่อว่า number ขึ้นมาเนี่ย มาเก็บฟังก์ชัน call number นะ ตอนเนี้ยฟังก์ชัน call number ทำทำอะไรบ้างในเนี้ย ในปีกาเนี่ย มัน return แค่สิบออกมาถูกไหม ฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสิบ สิบถูกเก็บไว้ที่ตัว number จากนั้นครู echo ออกมาดู number นะ ค่าที่ได้ควรเป็นเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ได้สิบ จากนั้นผมค่อยเอาเลขสิบเนี่ยมาบวกกับอะไรก็ว่าไป หมายถึงว่าเราเอาค่าที่ได้มาแล้วเนี่ยมาทำอะไรบางอย่างต่อ กด save แล้วก็ run ดูครับ เห็นไหมก็ได้ร้อยสิบ อืม นี่คือการ return ค่าออกมา คือเราไม่ได้ให้มันจบแค่ตรงนี้ เราให้มันทำงานก่อนแล้วเอาค่าออกมาให้หน่อยนะ แล้วเอาค่าเนี่ยมาทำอะไรบางอย่างต่อ